สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันเหลือ4ตัวค่ะ FC ค่ะ เหลือ4ตัวที่ยังไม่อิ่ม เดี๋ยวคุณแม่ เหลือ3ตัวค่ะ ยังไม่อิ่ม กินให้หมดเลยนะลูก เสียงเคี้ยวดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ น่ารักมากเลยค่ะน่าสงสารด้วยค่ะกินเยอะๆลูก สุดยอดของความน่ารักอะค่ะพี่น้อง ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อดูแลน้องแมว ให้อาหารน้องแมว ให้เขาอยู่ตลอดปลอดภัยอยู่กับเรา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกคนทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะ หิวมากแล้วลูก อิ่มยัง อิ่มยังคะ อิ่มยังคะ หอมแก้มกันด้วย รักกันค่ะอันนี้ใครเนี่ยเสือทองน้อยเหรอ เดี๋ยวตัวสุดท้ายค่ะ เอาว่าไงลูกอิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอครับอิ่มแล้วค่ะ อิ่มทุกตัวแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ